สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกันอีกรอบนะคะ สำหรับพี่น้องที่ ได้ชมคลิปเมื่อวานเนาะ อาจจะดูเหนื่อยๆนายๆหน่อยเพราะว่าเหมือนคนอดนอนเนาะเพราะว่าอาจารย์ไปงานศพพี่สาวสัก9 วันเนาะ ก็ไปจัดงานจัดการเกี่ยวกับ งานศพนี่แหละเพราะว่าหลานๆก็ไม่ค่อยเป็นงานกันเท่าไหร่ก็เลยต้องไปช่วย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนพี่น้องนอนไม่เต็มอิ่มงานเยอะเหนื่อยล้ามากเนาะต้องขออภัยพี่น้องเนาะที่มาล่าช้านะคะ วันนี้นะก็จัดให้หมดทุกอย่างนะวันนี้ <coughs> ก็พี่สาวก็อย่างที่พี่น้องคอมเมนต์มานั่นแหละอายุยังน้อยค่ะ68เองพี่น้องมีโรคประจำตัวเนาะ ก็รักษาดูแลมาชีวิตพี่สาวก็คิดว่าน่าจะไปได้ดีอายุอาจจะยืนเกือบไม่ดีไม่ดีก็อาจจะได้ 8-90 ประมาณนั้นเพราะว่า <coughs> ชีวิตครอบครัวของเขาก็ดูดีขึ้นสบายเนาะเลี้ยงลูกจน ได้รับปริญญากันทุกคนมีลูกแค่2 คนหญิงคนชายคนเนาะ มีหลานก็น้อยมีหลานก็3 คน ทีนี้ก็ครอบครัวก็เรียกว่าดีทีนี้ว่าเขาเคยเป็นโรคเหมือนพุ่มพวงนี่แหละแต่ก็รักษาคิดว่าหายไปแล้วมันหลบซ่อนพี่น้องเกิดโรคใหม่ขึ้นมาอีกก็คือโรคหนังแข็ง โรคหนังแข็งนี่เป็นอะไรที่หารักษายากแล้วก็เกิดน้อยนะไม่ค่อยเยอะคือเขาว่าแจ็คพอตเนาะได้เป็นโรคเนี้ย พอดีมันไปหุ้มปอด พอเป็นผังผืดที่ปอดปุ๊บโรคหนังแข็งมาปุ๊บเนี่ยหุ้มปุ๊บมันแข็งเลยแข็งล็อกเลยพี่น้องล็อกเลยหายใจไม่ได้ หายใจได้อ่อนนะเข้า ICU ก็ช่วยอะไรไม่ได้ สุดท้ายก็ หมดอายุไข ไปหลับไปสบายหลับเลยพี่น้องไม่มีอาการอะไรก็ค่อยๆหลับก็บอกไปถึงก็ได้ล่ำลากัน ก็บอกให้พี่ไปดีไปที่สว่างไป อยู่กับพระเนาะอยู่ในสวงสวรรค์นั่นแหละไปไม่ต้องห่วงอะไรแล้วครอบครัวดีหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างลูกๆก็สบาย ก็สามีก็ยังอยู่แต่ว่าสามีก็เขาก็ห่วงกันนั่นแหละแต่ก็สั่งเสียกันหมดคนเราเนาะยังไม่หมดยังไปไม่พร้อมกันก็ ทำดีที่สุดนั่นแหละ <coughs> นี้เรามาคุยเรื่องหวยกันดีกว่า เรื่องหวยก็ดีใจกับพี่น้องมากๆนะก็อยู่ในงานเนาะ พี่น้อง VIP ก็เข้า3ตัวตรงตรงเป๊ะๆไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลยก็คือ3ตัวตรง593เลยเนาะเลขวิ่งเลขอะไรก็ไม่ต้องห่วงก็ได้ให้วิ่ง3ก็คือ3ก็โอเคดีใจกับพี่น้องที่ได้พี่น้องบางท่านบอกว่าขอให้ถูก3ตัวตรงเป๊ะๆสักทีเถอะจะทำบุญว่างั้นอย่าลืมนะคำสัญญากับอาจารย์ไว้ ทำยิ่งทำมากได้มากนะอันนี้ก็พี่น้องที่นี่ก็ข้างนอกก็ได้เนาะให้ล็อก3อย่าว่าอาจารย์เลยเนาะบางท่านก็ว่าโหยให้เยอะอย่างนี้ยังไงมันก็ต้องโดน ลองอาจารย์เอาเลขอื่นมาให้พี่น้องจะโดนไหมล่ะคะ เอาเลข5หลักร้อยมาให้แทง53นี่พี่น้องก็ไม่โดนแทงอ่ะเอาหลักอื่นมา จะโดนไหมล่ะคะไม่โดนเอาเลขอื่นมาเลข0เลขอะไรมาไม่โดน แต่พ่อเจาะจงถ้าเราได้เลขเด่นเราถึงจะเอามาทำอย่างนี้ได้นะพี่น้อง มันเป็นเรื่องจริง แล้วเดี๋ยวจะทำให้อันนี้เนาะ <coughs> ที่แล้วเนาะหลักร้อยเนาะ หลักร้อยอันนี้อันใหม่นะพี่น้องแคปได้เลยนะอาจารย์ให้ใหม่เลยนะท่านใดที่เพิ่งเข้ามาก็เห็นอันนี้ของงวดใหม่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนาะอันเนี้ย เลขท้าย3ตัวนะ สามตัวครั้งที่1ครั้งที่2อันเนี้ย ถ้าเอาเลข7ไว้หลักร้อยพี่น้องก็ได้นะ3ตัวท้ายอ่ะ แล้วก็3ตัวหน้ามี1นะเนี่ยพี่น้องก็ได้แล้วอันนี้หลัก10ของวันที่1นะ เนี่ยพี่น้องเลือกให้ดีอาจารย์อยู่ในเนี้ยเข้าเยอะนะ แล้วงวดนี้ก็เป็นอันนี้นะ แล้วงวดเนี้ยงวดที่แล้วเนี่ย ก็เข้าหมดนี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ยแต่ทีนี้อาจารย์ก็จะให้พี่น้องคืออันไหนมันเยอะ มันเป็นเด่นอาจารย์ก็จะมาไว้ข้างหน้า แล้ว เนี่ย เห็นไหมคะอันไหนรองก็จะมาไว้ท้ายๆบ้างทีนี้มันตรงกันน่ะมันก็ต้องมาอยู่ท้ายอย่าง3กับ4เนี่ยเท่ากันเลยพี่น้องเห็นไหมคะเท่ากันเลย คือก็ต้องเอาอันใดอันหนึ่งเนี่ย3นี่ก็1 2 3เห็นไหมคะเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้9ก็อยู่ตรงนี้ <coughs> ก็เข้าหมดนะ งวดใหม่พี่น้อง แคปเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6มีอยู่5ตัวอาจารย์ก็มาไว้ข้างหน้านะคะ0มี4ตัวอาจารย์มาไว้ข้างหน้าอาจารย์เอามาไว้ข้างหน้าพี่น้องชอบเลขอะไรก็จัดกันไป ก็ทำตามเหมือนเดิมค่ะเนาะ มันต้องอยู่ในนี้หมดนั่นแหละ หวยอาจารย์อ่ะคุณจะเอาคุณชอบอันไหนคุณจัดไปคุณก็ได้แน่ๆแคป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนาะอันไหนผิดอันไหนที่อาจารย์ลงผิดหรือคำนวณผิดอย่าลืมทักกันมานะคะเหมือนเดิมเนาะบอกกันนะคะเลขอันนี้ <coughs> ที่แล้วเข้า9เข้า3เข้า5นะอันนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าอะไรพี่น้องก็จัดไปนะคะ ท่านใดที่เชื่อมั่นอาจารย์คิดว่า งวดนี้อยากจะรวยกับอาจารย์ แคปไว้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เผื่อว่าอยากเข้าเป็นสมาชิก VIP หรืออยากจะได้อะไรพี่น้องทักมาอยากจะได้กาแฟกาแฟเนี่ยบอกตรงๆพุงล้ำหน้าพุงยื่นแล้วก็มีไขมันในลำไส้บางคนนะลำไส้ของคนเราเป็นวาวานะพี่น้องวางตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวโดนบ่น ลำไส้ของคนเรายาวเป็นวาวาไม่รู้กี่ขดนะบางทีอ่ะมันไปเป็นข้อพับพอดีไม่ได้โกยไม่ได้นวดไม่เคยทำอะไร มันอยู่ตรงเดิมอาหารก็กว่าจะผ่านไปได้ถ่ายลำบากนะไขมันก็เกาะกาแฟเนี่ยมันทำจากผลไม้ 31 ชนิดอ่ะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยอยู่ในร่างกายเนาะ มาเพิ่มอะไรดีกว่าทานกาแฟแล้วมีคาเฟอีนเยอะๆมีน้ำตาลเยอะๆมีคอฟฟี่เมดเยอะๆเนาะอันนี้หวานจากผลไม้ <coughs> จาก หญ้าหวานเนาะไม่มีน้ำตาลนะแล้วก็ได้ประโยชน์ไม่ต้องกลัวใจสั่นไม่ต้องกลัวอุ้ยเป็นรูมาตอยด์เป็น ไทรอยด์ทานได้ไหมทานได้ทุกอย่างไม่ใช่ยา กาแฟของอาจารย์ไม่ใช่ยานะกาแฟอันนี้ไม่ใช่ยานะ <coughs> สร้างจากผลไม้ล้วนๆกาแฟจากผลไม้หายากนะเมื่อก่อนเนี้ยที่อาจารย์เอามาให้พี่น้องได้ทานกันแล้วมันหมดไปเพราะว่าอะไรบางตัวหมดไปอาจารย์ก็เลยหยุด ถ้าไม่ครบอย่าทำมาให้อาจารย์อาจารย์จะบอกงี้แล้วถ้าเพิ่มตัวไหนขึ้นมาแล้วมันมีประโยชน์ทำมาเขาก็เลยเพิ่มตัวเป็นยาระบาย ขับถ่าย ขับไขมันพวกนี้เอามาแล้วโอเคได้ผลก็โอเคเนาะ <coughs> สิ่งไหนไม่ดีอาจารย์ไม่ทำเหมือนวิตามินซีเนี่ย ถ้ามันไม่เต็มร้อยมันมีแป้งครึ่งนึงทานไปต้องไปกองไตเอาไตไป ขับแป้งขับอะไรออกก็ไม่ทำเหมือนกันอาจารย์ไม่ทำอย่างวิตามินดีเนี่ย มันเป็นวิตามินเหลวเลย ดีเนี่ยเป็นแคลเซียมเหลวเลยเนี่ยนิ่มๆเนี่ยอาจารย์ทานทุกวันวันละเม็ดแล้วก็วิตามินซีวันละเม็ด <coughs> ผิวพรรณไม่หย่อนไม่คล้อย บางคนถุงใต้ตา ร่องแก้มร่องน้ำหมากเพราะว่าเราไม่มีของพวกเนี้ย มันขาดวิตามินซีเนาะ ร่างกายมันก็จะไม่เต่งตึงเนี่ยอาจารย์60กว่ามันก็จะเนี่ยบีบ หาไขมันเนี่ยพี่น้อง ถ้าเป็นไขมันมันก็จะเป็นหนังหมู อาจารย์ไม่มีนะ แล้วมันลดแล้วมันกระชับ ดูข้างนี้ ดูเหอะ เนี่ยผิวอาจารย์นะแล้วน้ำหนัก60เมื่อก่อนก็76ลดไป10กว่ากิโลนะแล้วก็เดินออกกำลังไม่เมื่อยไม่ล้าเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาไอ้นี่ปอดหัวใจเราทำงานดีแล้วก็อีกอย่างนะคะพี่น้องนี่ทำบุญ ช่วย ใครอยากทำบุญถูกหวยแล้วทักมาได้เลยเนาะทักมาได้เลยอันนี้ก็มีกะปิหรือว่าอยากได้พวกสร้อยพวกอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะหลายสีพี่น้องเนี่ยยังอยู่ เนี่ยสองสีแดงก็มีสองสีนะมีแดงเข้มแบบเลือดหมูนะหยกอะ่ะแล้วก็ใครอยากได้ปีเสียตัวเล็กอยากได้ตัวใหญ่อยากได้อะไรร่ำรวยแล้วเข้ามาคุยกับอาจารย์เข้ามาทำบุญยิ่งทำมากได้มาก อาจารย์มีสร้อยข้อมือเนี่ยอันเนี้ยที่เขาคล้องกับเจ้าแม่กวนอิมมีเป็นหยกสามสีนะใครอยากได้ก็ทักมา สีขาวก็เหลือเส้นหนึ่งนะสีขาวยังเหลือเส้นเดียวอันนี้เส้นเดียวสีขาวหายากมากปนเขียวน้อยๆเนี่ยหายากมากใครอยากได้อะไรทักเข้ามานะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกพรุ่งนี้อาจารย์ก็จะ ทำเลขล่างมาเนาะงวดนี้เลขบนเนาะ แคปอีกทีก็ได้นะคะอ่ะใครอยากเข้ามาใครอยากรวยอย่ายืนมองอย่างที่บอกนั่นแหละพี่น้องชอบมองเขารวยทำไมล่ะเรารวยได้นะเรารวยได้ เรามีสิทธิ์รวยแล้วก็ถ้าเข้ามาแล้วเจออย่าช้ารีบเลยรีบทักรีบทำบางทีความโชคดีของเราทำให้เราเปลี่ยนใจได้ง่ายสิ่งยั่วยวนสิ่งมารผจญมันเข้ามาทำให้เราทำไม่ได้มีหลายท่านโอ้ยถ้าตัดสินใจวันนั้นหนูได้ไปแล้วเนี่ยหนูต้องรวยต้องนั้นหนูหมดนี่อะไรจะพูดกันเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นอยากรวย ช่วยไม่ได้ถ้าไม่อยากรวยก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันอยากรวยอ่ะไม่มีอะไรขัดขวางได้ถ้าพี่น้องตั้งใจนะคะอ่ะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงวันนี้เป็นวันทำงานวันแรกเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะวันนี้อาจารย์ลาไปก่อนเนาะมีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์มาคุยกันโทรมานะคะโทรมาคุยกันเนาะอ่ะเลขใหม่ก็ให้แล้ว ทุกอย่างให้แล้วนะคะยังเหลือเลขวิ่งแล้วก็เลขล่างนะวันนี้จากไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ